ช่วงนี้มีอาสาใหม่ เปิดกุมาอีกหนึ่งคน
ปู่ครับอันนี้ระนองส่งเคราะห์มารับช่วงส่งต่อไปเข้ากระเปอครับ
ท้ายไปก่อนไม่ได้ได้สุดท้ายไปก่อนไม่ได้เดี๋ยว
อันนี้พระใหญ่ครับพระใหญ่มิ่งมงคลครับ
หกหนึ่งศูนย์หกมาก็
ครับ อันนี้เจอทุกวันเจอยันพลสวรรค์นะครับ คนพิเศษครับปู่ครับ อันนี้อันนี้คนยกน้ำคนยกน้ำครับคนยกน้ำไปพลสวรรค์ครับ
ใบสองแปดหก
ออกข้างออกข้าง
ถ้าปิดท้ายมันก็ได้เดี๋ยวเกิดมีใครมาแทนก็เปลี่ยนตำแหน่ง
รถรถเก๋งปิดปิดท้ายเลยนะครับ
เจ็ดศูนย์สามให้ผู้หญิงกวาดก็ได้ผู้ชายจะได้ช่วยยกน้ำ เก้าใช้เยอะหน่อยศูนย์เก้า พอได้ใช้เหนื่อยเลยวันนี้นานๆทีออกมา
สวัสดีนะครับสวัสดี แฟนข่าวแฟนเพจทั่วไทยนิวนะครับ เช้านี้นะครับ หลวงตาเริ่มจาริกธุดงค์แล้วนะครับ มุ่งหน้าอำเภอกะเปอร์นะครับ จังหวัดระนอง สภาพเส้นทางวันนี้เป็นภูเขานะครับภูเขา แต่ก็ไม่สูงชันนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตงดใช้สัญญาณเสียงนะครับขออนุญาตครับ หกหนึ่งครับหกหนึ่ง สวัสดีครับคุณไก่ละหารทรายนะครับสวัสดี ทีมคณะติดตามนะครับคุณไก่ละหา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็บ่าวถิ่นนะครับบ่าวถิ่นถิ่นภูไทยนะครับสุดหล่อประจำจังหวัดสกลนคร ได้ข่าว เอฟ ซี ส่งข้าวส่งน้ำตลอดเลยนะครับคนนี้
ขอบพระคุณครับ เอฟ ซี
มีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ มีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้โอเค
วันนี้ตั้งใจกวาดถนนเลยใช่ไหมครับ
ครับผมผมต้องอยู่แถวหน้าต้อง
อ๋อครับ
กวาดถนนนะครับ นะ
ครับผม
กลัวพวกเศษแก้วพวกน้ำพวกอะไร
ครับ ฝากสแกนด้วยนะครับฝากสแกนนะครับเรื่องปัจจัยกับ พี่น้องประชาชนพับผ้าไว้ปูผ้าไว้อะไรนะครับฝากฝากฝากสแกนให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พร้อมนะครับวันนี้
พร้อมครับผมวันนี้อากาศดีครับผม ตาสดชื่นเมื่อคืนนี้หลวงตากรรมฐานแล้วก็ทำวัดตอนเช้าพร้อมกับ ญาติโยมธรรมที่เข้ามากันนะครับช่วยดูแลกันอย่างดีนะครับผม
ครับผม ฝากฝากฝากดูแลเรื่องแมสเนาะเพื่อสุขภาพของพวกเราเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ รบกวนฝากดูแลเรื่องแมสนะครับฝากดูแลเรื่องแมสนะฮะรบกวนนิดนึงมันเป็นการป้องกันทั้งฝ่ายเราฝ่ายเขานะครับผม นะฮะช่วยดูแลนิดนึงนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเรื่องปัจจัยนะครับปัจจัย ขอความกรุณาเลยครับผมเนาะรบกวน คุณตาท่านจะไม่รับปัจจัยรับเงินนะครับผมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุครับ
ฝากฝากเรื่องผ้าด้วยเนาะครับเนาะ
ผ้าที่ปูนะครับเอาถือไว้ที่มือนะครับถือไว้ที่มือเดี๋ยวตาท่านจะเคาะให้เมตตานะครับผม เรียงไว้ ไว้ที่ไม้เคาะทุกอย่างอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผม สาธุครับสาธุ
สาสาธุครับสาธุครับ กระเปอร์นะครับกระเปอร์สิบเจ็ดกิโล บนเส้นทางหมายเลขสี่นะครับถนนเพชรเกษม ปู่สัญญานะครับ
อันเนาะ ลุกไปเรื่อยๆอืม
เมื่อคืนลืมเหรอครับ
อืมสี่เช้ามาอีกยาอยู่ไม่ออก
<laughs>
อืม
น้ำมาขึ้นคันหลังรถหกล้อใช่ไหม
น้ำ น้ำขึ้นรถบรรทุกหกล้อเลยครับ ถ้าเต็มเดี๋ยวเราเอาไปโรงพยาบาลกระเปอร์ครับไปโรงพยาบาลสนาม บางส่วนเดี๋ยวเอาไว้ที่ศูนย์บ้างนะครับ
ครับผม
เวลาเดินเช็คแนวนะครับไม่ขนาดนะครับเช็คแนวกับหลวงตาให้ ไกลกว่าหรือว่าต่ำกว่าขออนุญาตเก็บผ้านะครับขออนุญาตเก็บผ้านะครับหลวงตาจะไม่เหยียบผ้าให้นะครับเอาผ้าไว้ในมือนะครับ
ผ้าไว้ในมือนะครับผ้าไว้ในมือนะครับ
สาธุครับสาธุครับ
เด็กเขาก็วิ่ง
ยกน้ำถวายเลยนะครับ สาธุครับ สาธุครับ
ที่ ประสานไปเด้อไอ้แมทอยู่ในท้ายท้ายกระบะรถผม
มีมีเยอะใช่ไหม
เออมีหลายแพ็คอยู่เพราะว่าพระอาจารย์เป็น พระอาจารย์ให้เอามา
ตัวนี้ผมก็มาแจกสองสามแพ็ค
อ้าวทำรถจะไปเอาอยู่ท้ายรถผมนะของนี่เก่ง
โอ้ครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องในเส้นทางหมายเลขสี่นะฮะ สวมใส่แมสทุกครั้งนะครับสวมใส่แมสนะครับ เพื่อสุขภาพของตัวท่านเองนะครับ เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ โควิดโควิดคงอยู่กับเราอีกนาน ช่วยกันครับ